สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Dexter season1 part ที่ 2 ก่อนไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมซีรีส์เรื่องนี้กันได้เลยครับ Dexter มาร่วมงานศพของนิกกี้พร้อมกับน้องสาวและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เขาไม่ชอบมางานศพเท่าไหร่นัก เพราะต้องฝืนแสดงว่าเสียใจออกมา ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลย และกิจวัตรอีกอย่างของ Dexter ก็คือการไปเฝ้าดูวันปล่อยตัวนักโทษ และมองหานักโทษที่ดูมีแววจะก่อเหตุอีกครั้ง และวันนี้เขาก็ได้เจอกับเจอรามี่ เด็กหนุ่มวัย 20 ต้นๆ ถูกจับในข้อหาแทงคนตายตั้งแต่อายุ 15 ปี เขาหลอกเหยื่อที่อายุเยอะๆมาที่บึงและแทงเข้าจุดสำคัญจนเสียชีวิต Dexter มองเห็นปีศาจในตัวเจอรามี่และคาดเดาไว้แล้วว่าเขาต้องก่อเหตุอีกครั้งแน่ๆ ต่อมา Dexter มาช่วยริต้าปลูกต้นมะนาวอยู่หน้าบ้าน ระหว่างนั้นชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาและบอกว่าสามีเก่าของริต้าติดเงินเขาอยู่ก่อนจะติดคุก แล้วริต้าจะต้องเป็นคนชดใช้เงินนั่นแทน เธอบอกว่าไม่มีเงินให้ แต่ชายคนนั้นก็บอกให้เอารถนี้มาแทน ริต้าเลยยอมมอบรถให้กับเขา Dexter อาสาจะเดินเรื่องแจ้งตำรวจให้ เพื่อให้ริต้าได้รถคืน แต่เธอกลับปฏิเสธและบอกว่าเธออยากตัดขาดกับสามีเก่าไปจริงๆสักที Dexter เลยอาสามารับเธอไปส่งที่ทำงานในตอนเช้าแทน แต่ริต้าขอนั่งรถเมล์ไปทำงานเอง วันต่อมา Dexter กำลังนั่งคุยเรื่องคดีอยู่กับเจ้าหน้าที่แองเจิลและวิน แล้วเดบราก็เดินเข้ามาบอกว่าฆาตกรน้ำแข็งเริ่มเคลื่อนไหวอีกแล้ว และวันนี้เขาทิ้งศพไว้ที่สนามฮอกกี้ สภาพศพถูกแยกชิ้นส่วนและไม่มีเลือดอีกตามเคย เธอคือโสเภณีที่ชื่อว่าเชอรี่ ตอนนี้ได้เบาะแสของคนร้ายบ้างแล้ว ภาพตัดมาที่โดก เขาเดินมาหามาเรียและบอกว่ากล้องวงจรปิดในสนามหายไป มาเรียให้ไปเช็คดูว่าใครเป็นคนดูแลกะดึกบ้าง แต่โดกก็บอกว่ายังหาตัวยามกะดึกไม่เจอ มาเรียเลยยิ่งสับสนมากขึ้นและคิดว่ามันอาจจะเป็นฆาตกรน้ำแข็งก็ได้ เดบราเดินขึ้นมาพอดีและคาดการณ์ว่าฆาตกรน้ำแข็งอาจลักพาตัวเขาออกไปก่อนจะเข้ามาวางศพที่นี่ก็ได้ เดบราเสนอตัวไปตามสืบในแหล่งโสเพณี โดยมีโดคอยสนับสนุนและเห็นด้วย มาเรียเลยยอมอนุญาตให้เดบราปลอมตัวเข้าไปอีกครั้งณตลาดนัดแห่งหนึ่งใจกลางเมืองไมอามี่ Dexter แอบตามดูเด็กหนุ่มเจอรามี่ ซึ่งตอนนั้นเจอรามี่กำลังเลือกซื้อมีดพกเล่มหนึ่งอยู่พอดี เมื่อจ่ายเงินเสร็จเขาก็กวัดแกว่งมีดไปมาจนเกือบโดน Dexter ที่เดินมายืนอยู่ข้างๆ เจอรามี่รีบรับเงินทอนและเดินหนีออกไปทันที ซึ่งตอนนั้นก็ทำให้ Dexter นึกถึงตัวเองในวัยเด็กที่มีพ่อคอยสอนให้ยิงปืนและล่าสัตว์เพื่อลดความอยากฆ่า และสอนให้เขาเลือกฆ่าเพื่อช่วยคนดีเท่านั้น ภาพตัดมาที่สถานีตำรวจ โดกยืนอ่านหนังสือพิมพ์งานไว้อาลัยให้กับคาร่าซิมมอน จากนั้นก็เดินเข้าไปยังงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นของคาร์ลอสเกอร์เดโล โดกเข้าไปคุยกับลูกสาวของเขาจากนั้นคาร์ลอสเกเรโลก็เดินเข้ามาโดกบอกว่าเขาเป็นตำรวจและต้องการประกาศให้รู้ว่าคาร์ลอสเกเรโลได้ฆ่าริกกี้และภรรยาตายท่ามกลางญาติญาติและครอบครัวของเขาพร้อมกับบอกคาร์ลอสไปว่าในเมื่อคาร์ลอสไม่อยากเล่นตามกติกาเขาจะเล่นตามกติกาด้วยทำไม ภาพตัดมาที่เดบราเธอมาหาเพื่อนเพื่อนโสเพณีเพื่อตามหาเบาะแสและสารภาพความจริงไปว่าเธอเป็นตำรวจมาตามสืบฆาตกรที่ฆ่าเชอรี่จนได้เบาะแสมาว่าเชอรี่ขึ้นรถสเตชันวากอนที่มีแผงไม้ออกไปในคืนก่อนที่เธอจะตายเดบรากลับมาที่ออฟฟิศเด็กเตอร์หิ้วกระบองเพชรมาให้เธอเป็นของขวัญที่ได้ทำคดีหลังจากย้ายตำแหน่งเธอเล่าให้พี่ชายฟังว่าได้เบาะแสรถที่เชอรี่ขึ้นไปก่อนตายแล้วซึ่งเดบราเช็ครถดังกล่าวและพบว่ายามกะดึกที่สนามฮอกกี้เป็นคนเดียวที่ไม่มีรถคันดังกล่าวซึ่งแปลว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนร้ายอย่างที่มาเรียกล่าวไว้แน่ๆเช้าวันต่อมาขณะที่เด็กเตอร์กำลังอ่านเรื่องของเจอรามี่อยู่และออกกำลังกายไปด้วยริต้าโทรเข้ามาขณะรอรถเมล์เธอกลัวว่าจะกลับไปไม่ทันเพราะจะมีคนมาที่บ้านเลยขอให้เด็กเตอร์เข้าไปดูที่บ้านให้ก่อนเด็กเตอร์เลยรับปากว่าจะไปดูให้ภาพตัดมาที่เดบราเธอเข้ามาประชุมกับทีมหลังจากมาเรียได้เบาะแสมาเพิ่มเติมตำรวจเข้าไปค้นที่บ้านของยามกาดึกและเจอกล้องวงจรปิดเข้าซึ่งเป็นวิดีโอที่เขากำลังเข้าไปจัดการศพอยู่พอดีเขามีชื่อว่าโทนี่ทุสซี่มาเรียปักใจเชื่อว่าทุสซี่เป็นฆาตกรน้ำแข็งอย่างแน่นอนแต่เดบราก็แย้งขึ้นมาว่าทุสซี่ขับรถสเตชันวากอนที่มีแผงไม้หรือเปล่าเหยื่อคนสุดท้ายขึ้นรถแบบนั้นออกไปแต่มาเรียกลับไม่ฟังความคิดของเธอและยังบอกว่าไม่ได้ขอความเห็นจากนั้นก็รีบสรุปจบและให้ทุกคนแยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ต่อหลังประชุมเสร็จเด็กเตอร์ก็รีบมาที่บ้านของริต้าและได้เจอเจ้าหน้าที่ที่มาดูริต้าหลังหย่าร้างเพื่อให้แน่ใจว่าเธออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเด็กเตอร์เลยเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าเขาก็ถูกรับมาเลี้ยงเหมือนกันแต่โชคดีที่พ่อเลี้ยงเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการและตอนนั้นเด็กเตอร์ก็นึกถึงตัวเองตอนที่พ่อใกล้ตายเขาบอกกับเด็กเตอร์เอาไว้ว่าให้จำบทเรียนที่เคยทำด้วยกันเอาไว้และถ้าครั้งไหนรู้สึกว่าพลาดพลั้งก็ให้ไปหาเดบราซะเธอจะช่วยได้ภาพตัดมาที่เดบราเธอยืนดูคลิปกล้องวงจรปิดของทุสซี่อยู่กับแองเจลเขาบอกกับเดบราว่าฆาตกรต้องมีความรู้เรื่องแลบอย่างดีถึงจะเอาเลือดออกจากตัวเหยื่อได้ซึ่งทุชชี่ไม่มีความชำนาญเรื่องนี้เลยแถมตอนที่นำศพไปวางยังมองไปด้านข้างเหมือนกับมีคนคอยสั่งอยู่ด้วยทั้งสองคนมั่นใจว่าฆาตกรน้ำแข็งเป็นคนสั่งให้ทุชซี่นำศพไปวางเรียงแทนแน่ๆภาพตัดมาที่เจอรามี่เขาเดินออกมาจากบ้านพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งและแอบปีนเข้าไปในป่าด้วยกันเด็กเตอร์แอบดูเจอรามี่อยู่ตลอดและรู้ว่าเจอรามี่กำลังจัดฉากฆาตกรรมขึ้นอีกครั้งหลังจากปีนเข้าไปในป่าเจอรามี่ก็บอกเพื่อนว่า มีจระเข้อยู่ในนั้นและเดินเข้าไปในพงหญ้าที่ลึกขึ้นเขาพาเด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปยังจุดที่ต้องการและหลอกให้ออกไปดูจระเข้แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่เลยระหว่างที่กำลังควักมีดออกมานั้นเด็กเตอร์ก็เดินเข้ามาพอดีทำให้เจอร์มี่และเพื่อนวิ่งหนีออกไปเด็กเตอร์ช่วยชีวิตเด็กหนุ่มไว้จนได้เมื่อกลับมาที่รถเจอร์มี่ก็ทุบกระจกรถเขาจนแตกพร้อมกับขโมยกระเป๋าตังไปด้วยเด็กเตอร์นึกถึงตอนที่พ่อเขาเข้าโรงพยาบาลพยาบาลคนหนึ่งเข้ามาฉีดยาให้แต่พ่อของเด็กเตอร์ก็ยืนยันว่าจะไม่ฉีดยานั้นและมองไปที่เด็กเตอร์ให้ช่วยห้ามเขาเลยรีบห้ามพยาบาลไว้จนเธอต้องยอมออกไปจากนั้นพ่อของเด็กเตอร์ก็บอกว่าพยาบาลคนนี้เป็นแบบเดียวกับเด็กเตอร์เธอให้ยาเกินขนาดกับพ่อเพื่อจะทำให้พ่อตายไวขึ้นและบอกให้เด็กเตอร์หยุดพยาบาลคนนี้ไว้ให้ได้เพื่อช่วยชีวิตคนอื่นๆที่เธอกำลังจะไปวางยาต่อภาพตัดมาที่เดบราเธอนำรายงานที่เจอไปแจ้งให้กับผู้กองทราบแต่ก็ถูกเขาต่อว่ากลับไปเนื่องจากไปรายงานข้ามหน้าผู้บังคับบัญชาของตัวเองอย่างมาเรียเขาเตือนเดบราว่าอย่าทำแบบนี้อีกหลังจากนั้นผู้กองก็เข้ามาหามาเรียและบอกเรื่องที่เดบราเล่าให้ฟังพร้อมกับเตือนให้มาเรียยอมฟังคำพูดของเด็กรุ่นใหม่บ้างและถ้าเธอแถลงข่าวไปแล้วเขาจะไม่ช่วยอะไรเธออีกหากรปภ.คนนั้นไม่ใช่ฆาตกรอย่างที่เธอแถลงสุดท้ายมาเรียก็แถลงกับนักข่าวว่าทุชชี่คือฆาตกรน้ำแข็งที่ตำรวจกำลังตามจับอยู่ภาพตัดมาที่ริต้าโรงเรียนโทรมาหาริต้าเพื่อให้รีบไปรับลูกสาวริต้าไม่มีรถอีกแล้วเลยขอให้เด็กเตอร์ไปรับแทนเด็กเตอร์จึงไปรับเด็กๆและพามาส่งที่บ้านเขาช่วยดูแลเด็กๆด้วยความเอ็นดูจนริต้ากลับมาทางด้านเดบราขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ในย่านโสเพณีรถผู้ต้องสงสัยก็ถูกขับมาจอดทิ้งไว้เดบรารีบเดินเข้าไปดูใกล้ๆเจอชายหญิงผิวดำสองคนนั่งอยู่ในรถเลยรีบขอโทษและเดินออกไปภาพตัดมาที่โดกเขานั่งรถมากับแม็กเพราะคิดว่าจะได้ไปปาร์ตี้กันแต่พวกนั้นกลับมาที่บ้านของเกเรโรจากนั้นก็หยิบหน้ากากตัวตลกออกมาสวมและบุกเข้าไปด้านในโดกไม่ต้องการร่วมแผนการนี้ด้วยเขารีบห้ามทุกคนไว้เพราะกลัวเกเรโรจะเข้าใจผิดว่าแผนนี้เขาเป็นคนคิดแต่แม็กก็ไม่ฟังโดกเลยเดินกลับออกมาแทนทางด้านเจอร์มี่ขณะที่เขากำลังยืนอยู่ในโรงยิมเด็กเตอร์ก็บุกเข้ามาจัดการเขาและเตรียมเข็มฉีดยาออกมาเจอร์มี่ถามว่าจะทำอะไรผมฆ่าคนที่ข่มขืนผมมาแล้วนะและตอนนั้นเองที่ทำให้เด็กเตอร์เข้าใจสถานการณ์ของเจอร์มี่ทั้งหมดเมื่อตอนเกิดเหตุครั้งนั้นเจอร์มี่คงเดินไปทิ้งขยะจริงๆแต่เหตุการณ์ทั้งหมดคงทำให้เจอร์มี่ต้องจัดการกับชายคนนั้นเพื่อปกป้องตัวเองเด็กเตอร์เปลี่ยนใจไม่จัดการเจอร์มี่และขอกระเป๋าตังค์ที่ขโมยมาคืนจากนั้นก็เดินกลับไปเจอร์มี่วิ่งตามมาและถามเขาว่าแค่นี้เองเหรอเด็กเตอร์เลยบอกกับเจอร์มี่ว่าเด็กที่ข่มขืนนายเมื่อ4 ปีก่อนสมควรตายแต่เด็กที่นายพาไปวันนี้เขาไม่สมควรเด็กคนนั้นอาจจะช่วยชีวิตนายได้สักวันหนึ่งเจอร์มี่ฟังจบก็เดินหนีไป ย้อนกลับมาในความคิดของเด็กเตอร์เขานึกถึงเหยื่อคนแรกที่ได้เริ่มฆ่าคือพยาบาลที่วางยาพ่อเขานั่นเองเด็กเตอร์มาจัดฉากฆาตกรรมที่บ้านของเธอและตะลุมบอนกันสักพักจนสามารถจับเธอมัดไว้บนเตียงได้จากนั้นก็เริ่มจัดการเธอทันทีเหตุการณ์ครั้งแรกของเขาแม้จะยุ่งเหยิงไปบ้างแต่มันก็ทำให้พ่อของเด็กเตอร์อาการดีขึ้นจนอยู่ต่อได้อีก1 ปีภาพตัดมาที่โดกลูกน้องของเกเรโลมาดักเขาอยู่หน้าสถานีพร้อมหน้ากากตัวตลกและทำท่ายิงปืนใส่เพื่อขู่เขาเด็กเตอร์ขับรถสีแดงคันใหม่มาให้ริต้าเพื่อให้เธอได้มีรถไว้ใช้ริต้าขอบคุณเขามากที่ห่วงใยและพาเด็กๆขึ้นไปลองนั่งเล่นในรถหลายวันต่อมาคดีใหม่ของนักฆ่ารถน้ำแข็งก็เกิดขึ้นชิ้นส่วนมือถูกจัดวางไว้บนเตียงผ้าใบริมชายหาดพร้อมเลือดจากมือที่ปล่อยให้ไหลออกมาไหลร่องรอยลายนิ้วมือของฆาตกรหลักฐานที่เจออีกชิ้นคือรูปถ่ายของอวัยวะที่ถูกวางไว้โดยมีฉากหลังเป็นต้นมะพร้าวคู่ไขว้กันอยู่เด็กเตอร์เห็นภาพนี้แล้วทำให้คุ้นเคยแปลกๆเขาเลยรีบกลับมาที่บ้านเปิดดูรูปถ่ายครอบครัวที่ถ่ายไว้ตอนเด็กและพบว่ามันเป็นตำแหน่งเดียวกับที่เขาเคยถ่ายกับครอบครัวซึ่งนักฆ่ารถน้ำแข็งคงเคยแอบเข้ามาในบ้านของเขาและใช้เวลาสำรวจและทำความรู้จักเด็กเตอร์จากรูปถ่ายพวกนี้เป็นแน่เด็กเตอร์คิดว่านักฆ่ารถน้ำแข็งต้องรู้ความลับของเขาที่ซ่อนไว้ในช่องแอร์เช่นกันภาพตัดมาที่ผู้กองเขานำผลตรวจเลือดมายื่นให้มาเรียและบอกว่ามือที่เจอเป็นของตุชชี่สิ่งที่มาเรียแถลงไว้ว่าเขาอาจเป็นฆาตกรมันผิดมาเรียเลยหน้าเสียและโวยวายว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็ถูกผู้กองตะโกนบอกให้เธอหยุดแล้วรีบไปจัดการแถลงข่าวซะพร้อมเข้าไปแจ้งเรื่องให้แม่ของตุชชี่ทราบด้วยมาเรียเซ็งมากที่เธอคาดการผิดซึ่งแม่ของตุชชี่คงไม่พอใจมากๆเพราะเธอเป็นคนโยนความผิดให้กับตุชชี่เสียเองมาเรียรีบมาแจ้งเรื่องให้แม่ของทุชชี่ทราบและกล่าวขอโทษที่โยนความผิดให้ลูกชายของเธอแต่แม่ของทุชชี่กลับขอบคุณมาเรียที่มาขอโทษด้วยตัวเองและขอร้องให้มาเรียตามชิ้นส่วนที่เหลือของลูกชายเธอกลับมาให้ได้เธออยากเป็นคนจัดการศพให้ลูกชายเองแล้วชิ้นส่วนต่อมาก็ถูกพบอีกครั้งรอบนี้ชิ้นส่วนขาถูกจัดวางไว้ในรองเท้าฟุตบอลโดยอยู่ริมทะเลเช่นเคยฆาตกรกำลังฉายภาพในวัยเด็กของเด็กเตอร์เพื่อพยายามเปิดเผยอีกด้านของเขาภาพตัดมาที่เดบราเธอถูกมาเรียเรียกพบและขอให้ช่วยดูเทปจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเดบราคิดว่ามาเรียแกล้งให้เธอต้องติดอยู่ในนี้แต่มาเรียก็อ้างว่าเธอไม่ไว้ใจคนอื่นเดบราสามารถมองเห็นสิ่งผิดปกติที่คนอื่นไม่เห็นได้ทำให้เธอต้องจำใจนั่งดูกล้องวงจรปิดไป ภาพตัดมาที่ริต้าขณะที่เธอกำลังบอกให้ลูกๆเตรียมตัวออกไปปาร์ตี้ฮาโลวีนใบหน้าของเด็กๆกลับดูเหนื่อยและเพลียกันมากๆเพราะหมาของเพื่อนบ้านร้องเสียงดังตลอดหลายคืนจนพวกเขานอนไม่ได้แม้ว่าเด็กเตอร์จะเข้าไปบอกให้เพื่อนบ้านเอาหมาเข้าบ้านให้หน่อยแต่เธอก็ไม่ฟังวันนี้ริต้าเลยต้องไปเคาะประตูเตือนเพื่อนบ้านเสียเองแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับความร่วมมือเช่นเคยเด็กเตอร์นำชิ้นส่วนทั้งสองของทุชชี่มาตรวจสอบและพบว่าชิ้นส่วนพวกนี้ถูกตัดในขณะที่ทุชชี่ยังมีชีวิตอยู่เขาเลยคาดการณ์ว่าตอนนี้ทุชชี่ยังมีชีวิตแน่ๆชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นถูกพบตอน 7 โมงเช้าและถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ต้องมีชิ้นส่วนอีกชิ้นของเขาถูกตัดออกมาโชว์อีกแน่ๆมาเรียรีบสั่งการให้ออกตามหาทันทีจากนั้นก็โทรแจ้งแม่ของทุชชี่ว่าเขาน่าจะยังมีชีวิตอยู่และจะช่วยออกตามหาเขาให้ได้โดกและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดประชุมหารือกันอีกครั้งเด็กเตอร์รู้สึกเซ็งที่ไม่มีใครอ่านเกมของนักฆ่ารถน้ำแข็งออกสักคนเขาเลยช่วยแชร์ไอเดียไปว่าสถานที่ที่ฆาตกรเลือกคือที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงโดกเลยบอกให้ช่วยกันเขียนสถานที่ที่เปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นออกมาให้หมดเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าดูมาเรียแวะมาหาที่โบสถ์เพื่อมาหาแม่ของตุชชี่เธอดีใจที่เห็นมาเรียและขอให้ช่วยตามหาลูกชายให้เจอพร้อมมอบสร้อยของนักบุญแอนโทนีที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการตามหาไว้ให้จากนั้นมาเรียก็กลับมาที่สอนอเธอเล่าให้โดกฟังว่าต้องการจะไปขอโทษแม่ของตุชชี่แต่ก็พูดอะไรไม่ออกโดกเลยบอกให้เธออยู่เฉยๆซะทำแบบนั้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรมาเรียเลยบอกให้แยกย้ายกันกลับไปพักที่บ้านทิ้งให้เดบรานั่งดูเทปวงจรปิดอยู่เพียงลำพังโดกขับรถกลับมาถึงบ้านซึ่งคนของเกเรโลก็ยังตามอยู่ไม่เลิกเขาจอดรถและวิ่งเข้าไปหาแต่พวกมันก็ขับรถหนีไปเดบราโทรหาเด็กเตอร์ขอให้เขาช่วยส่งสถานที่ที่คาดเดาว่าฆาตกรจะเอาชิ้นส่วนทุชชี่ไปทิ้งและจะมอบเงินให้เลยล้านเหรียญเด็กเตอร์เลยบอกให้มาดูโน้ตในวันพรุ่งนี้และรีบวางสายไปเด็กเตอร์ได้เลือกสถานที่ที่เขาชอบแล้วรีบหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูซึ่งมันก็คือจุดกำจัดขยะเก่าที่มีต้นมะพร้าวสลักรูปยิ้มไว้เด็กเตอร์รีบไปดูสถานที่จากนั้นก็มีสายเข้ามาพอดีเพื่อเรียกตัวเขาไปที่ลานฟักทองภาพของเขาในวัยเด็กถูกฉายออกมาจากฆาตกรรถน้ำแข็งอีกครั้งท่อนขาของตุชชี่ถูกตัดวางไว้บนท้ายรถวางไว้บนฟางที่ลานฟักทองซึ่งเหมือนกับรูปถ่ายของเด็กเตอร์ในวัยเด็กเดบราไปยังที่เกิดเหตุและบอกกับพี่ชายว่าเธอจำได้ว่าเคยมาที่นี่ตอนเด็กแต่เด็กเตอร์ก็แกล้งทำเป็นว่าจำไม่ได้ต่อมาเด็กเตอร์ไปรับเด็กๆมาส่งที่บ้านพวกเด็กๆเพลียมากจากเสียงหมาเห่าเด็กเตอร์เลยบอกว่าหมานั่นอาจจะไม่มากวนใจพวกเขาอีกแล้วเพราะพลังลึกลับของเขามันบอกริต้าแอบเอาหมามาให้เพื่อนเลี้ยงเธอสงสารมันที่เจ้าของไม่มาดูแล จนทำความเดือดร้อนให้เลยแอบเปลี่ยนเจ้าของใหม่ให้ซะเลยตกกลางคืนริต้ามาหาเด็กเตอร์ที่บ้านเธอขอเข้ามาในบ้านถอดเสื้อคลุมออกและบอกว่าวันนี้แต่งตัวเป็นลาล่าครอฟจากตูมไรเดอร์เธอมาเพื่อขอบคุณเด็กเตอร์ในหลายๆเรื่องจากนั้นก็มาช่วยสไลด์หนอนให้จนเสร็จภารกิจภาพตัดมาที่แองเจลเขานำสร้อยคอมาง้อภรรยาในวันครบรอบแต่งงานแต่เธอยังไม่หายโกรธและขอเวลาสักหน่อยแองเจลเลยต้องเดินคอตกเตรียมออกจากบ้านภรรยาเริ่มเห็นใจเขาเลยบอกให้เขาขึ้นไปหาลูกสาวได้แองเจลนำสร้อยคอที่เตรียมมาแขวนไว้ให้เธอจากนั้นก็บอกรักลูกสาวและเดินกลับไป ริต้ากำลังขอตัวกลับไปดูลูกๆเธอเหลือไปเห็นรูปถ่ายที่กองอยู่และพูดบางอย่างที่ทำให้เด็กเตอร์ได้เบาะแสของนักฆ่ารถน้ำแข็งเพิ่มเติมเขาหยิบรูปถ่ายที่ถ่ายกับพ่อหน้าโรงพยาบาลขึ้นมาแล้วรีบออกไปที่นั่นทันทีส่วนโดก็ถูกลูกน้องของเกเรโลลักพาตัวและพามาหาเกเรโลใต้สะพานแห่งหนึ่งเกเรโลโกรธที่เพื่อนตำรวจของเขามาป่วนที่บ้านและคิดว่าเป็นแผนของโดเลยอุ้มมาซ้อมดับแขนระหว่างที่เกเรโลควักปืนออกมาเพื่อจะยิงแม็กและตำรวจอีกนายก็เข้ามายิงสกัดไว้ได้ทันเกเรโลถูกยิงและถูกจับกุมในข้อหาเล่นงานเจ้าพนักงานทั้งหมดนี้เป็นแผนของแม็กที่ต้องการให้โดเป็นเหยื่อล่อเพื่อจับกุมเกเรโลแก้แค้นให้น้องสาวของเขานั่นเองภาพตัดมาที่เด็กเตอร์เขาเข้ามาในโรงพยาบาลร้างและได้ยินเสียงร้องขอชีวิตเลยรีบเดินเข้าไปตามเสียงเขาเจอทุชชี่นอนอยู่บนเตียงโดยอวัยวะที่ถูกตัดมีการรักษาและพันผ้าไว้อย่างดีทุชชี่ถูกปิดตาเอาไว้เขาได้ยินเสียงเด็กเตอร์เดินบันไดลงมาเลยขอร้องให้ช่วยลงมือฆ่าเขาไปสักทีเขาไม่อยากถูกตัดอะไรไปมากกว่านี้แล้วฆาตกรน้ำแข็งต้องการทิ้งเหยื่อเอาไว้พร้อมอุปกรณ์เพื่อให้เด็กเตอร์เป็นคนฆ่าเหยื่อแต่เด็กเตอร์ไม่ได้ต้องการทำแบบนั้นแต่แล้วก็มีเสียงถ่ายรูปดังขึ้นที่ด้านบนเด็กเตอร์รีบวิ่งตามขึ้นไปดูเขาเจอกล้องถ่ายภาพโพลารอยด์พร้อมรูปถูกทิ้งไว้ที่พื้นแต่ก็ไม่สามารถจับตัวใครไว้ได้เด็กเตอร์แอบเขียนโน้ตส่งให้เดบราเพื่อบอกที่อยู่ของตุชชี่เธอรีบเรียกเจ้าหน้าที่มายังที่เกิดเหตุทำให้เดบราได้รับความดีความชอบไปอีกครั้งมาเรียเลยบอกให้เธอช่วยเจ้าหน้าที่แองเจลตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกันได้เด็กเตอร์กลับมาที่บ้านและหยิบรูปที่ฆาตกรทิ้งไว้ขึ้นมาจากนั้นก็เผามันทิ้งทันทีเขาไม่ฆ่าทุชชี่ตามแผนของมันเพราะเขามีทางเดินเป็นของตัวเองและเขาคือเด็กเตอร์จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวในตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านักฆ่ารถน้ำแข็งจะเป็นใครกันแน่จะเป็นคนใกล้ตัวที่รู้จักเด็กเตอร์เป็นอย่างดีหรือเปล่ามาลุ้นกันต่อในตอนหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ